ฟังด่วนๆกันเลยครับคุณผู้ชมครับเต็มเกิบถล่มบ่อนคาสิโนร้างติดช่องสายตะพูหลังจากเขมรใช้คาสิโนนั้นเป็นจุดตั้งปืนใหญ่ยิงใส่ไทยไม่เลิกครับไทยเราก็ทนไม่ไหวอดไม่ได้ราวีเหลือเกินซึ่งก็โดนปืนใหญ่ไปหนึ่งระลอกสำหรับกัมพูชาและยังรวมถึงทัพฟ้าของเราส่ง เอฟ สิบหก ตีคู่กับกริปเพนบินย่อนไข่ถล่มปืนใหญ่ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของฐานทัพเขมรที่ปราสาทตาควายกับตาเหมือนทมงานนี้ฉลามแห่งอันดามันของไทยเราออกโรงอีกแล้วยังรวมไปถึงมาอัปเดตสถานการณ์ตามแนวชายแดนของไทยเราครับที่ต้องบอกว่าวันนี้ดุเดือดมากกว่าทุกครั้งเพราะเขมรเองมีการวางกำลังแนวรบเนี่ยโจมตีใส่เราหลายจุดเลยแต่ว่าไทยเราก็ยังมีการบัญชาเกมที่ดีจนสามารถป้องกันและยังตรึงพื้นที่เอาไว้ได้โดยเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงครับติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาเจอเจอกันอีกเหมือนเดิมในคลิปนี้ผมเองก็มีเรื่องราวอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนของไทยเราก็ต้องบอกเลยว่าในแนวปะทะตอนนี้เนี่ยดุเดือดมากกว่าทุกครั้งไปนะครับเพราะฝั่งเขมรเขามีการโจมตีหลากหลายจุดนะไม่ว่าจะเป็นช่องบกซ้ำแต่หรือว่าปราสาทตาควายปราสาทตาเมือนทมเขมรก็พร้อมระดมอาวุธหนักเนี่ยเพื่อที่จะโจมตีทหารไทยเราแต่ว่าล่าสุดครับมีรายงานด่วนออกมาแบบเต็มเกิบซึ่งไทยเราถล่มบ่อนคาสิโนร้างที่ติดช่องสายตะพูหลังจากเขมรนั้นใช้คาสิโนเป็นจุดที่ตั้งปืนใหญ่และก็ยิงใส่ไทยไม่เลิกเรียกว่าเป็นจุดผ่อนปรนแต่ไทยเราไม่ผ่อนปรนแล้วนะครับตรงช่องสายตะพูจังหวัดบุรีรัมย์ยังมีการปะทะอย่างต่อเนื่องโดยทั้งหมดเนี่ยทหารเขมรจะเป็นฝ่ายเริ่มก่อนทุกครั้งและความคืบหน้าล่าสุดก็มีคลิปออกมาเผยแพร่นะครับเป็นคลิปถ่ายบ่อนคาสิโนที่ติดกับช่องสายตะพูเป็นการตั้งกล้องถ่ายรอก่อนไม่กี่วินาทีนั้นจะเห็นควันพุ่งออกจากหลังคาคาสิโนของเขมรและก็มีเสียงของทหารไทยพูดว่าเต็มเกิบครับงานนี้ซึ่งก็ยังมีการคาดการณ์ออกมาว่าจะมีอีกหลายลูกที่ไทยเราจะถล่มคาสิโนจากปืนใหญ่เพราะด้วยความไม่พอใจครับที่เขมรเองก็ยิงเข้ามาไม่เลิกแล้วก็มีรายงานจากกองทัพว่าถ้าเขมรได้ใช้คาสิโนนั้นเป็นจุดตั้งปืนใหญ่รวมถึงยังมีพลทหารขึ้นไปอยู่บนอาคารด้วยโดยก็ยังมีชาวบ้านเป็นอำเภอบ้านกรวดนะครับก็มีการเล่าว่าจุดนี้เนี่ยมีการปะทะกันตลอดเวลาเลยโดยทหารเขมรก็ยิงไม่เลิกครับและจะเปิดก่อนทุกครั้งเลยโดยคลิปที่บ่อนถล่มเนี่ยก็ได้มีการแพร่ออกไปเป็นวงกว้างซึ่งชาวอำเภอบ้านกรวดต่างดีใจที่สามารถถล่มคาสิโนได้ให้พังราบไปเลยยิ่งดีเพราะเป็นของมอมเมาประชาชนโดยเฉพาะนักเล่นภายในบ่อนเนี่ยจะเป็นคนไทยแทบทั้งสิ้นกับบ่อนนี้แต่ไทยเราจัดหนักจัดเต็มไปที่เรียบร้อยเขาว่ากันว่าเป็นคาสิโนร้างนะครับแต่ก็ยังมีการเล่นกันอยู่ซึ่งก็เหมือนจะเป็นการที่เล่นแบบลับๆเล่นแบบแอบเล่นโดยเขมรเนี่ยก็เลยใช้มาเป็นฐานที่ตั้งปืนใหญ่แต่ว่าไทยเราฉุนแรงครับไม่ไหวแล้วตามราวีไม่เลิกยิงใส่เรานักใช่ไหมเราก็ยิงคืนครับเต็มเกิบกันเลยทีเดียวซึ่งแค่นี้ก็ยังไม่พอครับเรามีการยิงถล่มคาสิโนไปแล้วแต่อาวุธหนักที่มันรุนแรงกว่านั้นและฐานเขมรเนี่ยได้ยินเสียงปั๊บต้องมุดเข้ารูกันอย่างเดียวก็คือทัพฟ้าของไทยเรา ได้ส่ง เอฟ สิบหก กับกริปเพนบินหย่อนไข่ถล่มปืนใหญ่ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของฐานทัพเขมรที่ปราสาทตาควายกับตาเมือนธมหลังจากที่ฝั่งของเขมรเองไม่สนใจใดๆเลยครับยิงทำลายปราสาทโบราณสถานหวังโจมตีทหารไทยให้ได้แต่แล้วเนี่ยกลายเป็นว่าพังยับจริงๆนะครับคือมีส่วนที่มันพังทลายไปเยอะมากเพราะด้วยแรงของปืนใหญ่เนี่ยอัดหินที่มันมีอายุเป็นร้อยเป็นพันปีมันก็ต้องพังทลายลงแต่เขมรไม่สนใจใดๆครับหวังที่จะยึดพื้นที่คืนเหมือนเขาฉุนแรงอ่ะอาการฉุนแรงอาการคลั่งไม่สนใจใดๆทั้งสิ้นซึ่งก็เป็นเหตุผลให้ทัพอากาศของเราครับส่งเครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก จำนวนสองลำและก็เครื่องบินกริปเพนจำนวนสองลำออกปฏิบัติการโจมตีพื้นที่ยุทธบริเวณโดยเป็นเป้าหมายทางการของทหารกัมพูชาในบริเวณปราสาทตาควายปราสาทตาเมืองทมจังหวัดสุรินทร์ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่ทางเขมรนั้นได้ตั้งปืนใหญ่และจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ยิงข้ามมาทำลายฝั่งประเทศไทยอย่างต่อเนื่องซึ่งผลการปฏิบัติงานสามารถทำลายเป้าหมายได้ทั้งสองจุดและบินกลับฐานทัพด้วยความปลอดภัยในทันทีพี่ใหญ่ของเราครับฉลามแห่งอันดามันสำหรับ เอฟ สิบหก กับกริปเพนออกคู่กันแบบนี้เนี่ยเขมรไม่มีทางต้านไหวแน่นอนจะไปหลบแบบไหนจะไปซ่อนตรงไหนเนี่ยเอาอยู่หมดทุกอย่างมาต่อเนื่องกันเลยครับมาถึงช่วงสรุปเหตุการณ์สถานการณ์ล่าสุดกับการสู้รบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมตั้งแต่เวลาช่วงเช้าตรู่เนี่ยถึงเวลา สิบสองนาฬิกาหรือว่าช่วงเที่ยงโดยเป็นการสรุปจากกองทัพภาคที่สองซึ่งสภาพอากาศตามแนวชายแดนครับยังมีฝนตกหนักในหลายพื้นที่นะมีการปฏิบัติที่สำคัญจำนวนเจ็ดพื้นที่ด้วยกันลดลงจากวันแรกสามพื้นที่โดยสถานการณ์ล่าสุดของวันนี้ครับพื้นที่แรกที่เราจะพูดถึงกันก็เป็นพื้นที่ช่องบกทั้งสองฝ่ายยังตึงกำลังแน่นทั้งเขมรและก็ไทยเราและปรากฏข่าวสารว่ามีการเคลื่อนย้ายกำลังบางส่วนมาช่วยในพื้นที่ภูมะเขือรวมไปถึงพื้นที่ช่องอานม้าซึ่งฝ่ายไทยเราก็ดำเนินการเข้าควบคุมพื้นที่ตามเส้นปฏิบัติการหนึ่งต่อ ห้าหมื่น เรียกว่าเราไม่ได้ล้ำแดนเขมรเลยแต่เรายังอยู่ในพื้นที่ของเราหนึ่งต่อ ห้าหมื่น ขณะที่กองกำลังของเขมรครับได้เคลื่อนย้ายกำลังพลเนี่ยลงไปทางทิศใต้ของพื้นที่ภูมะเขือและก็พื้นที่ช่องอานม้าตรงสองพื้นที่นี้นะเราสามารถยึดได้สำเร็จแล้วส่วนในพื้นที่ภูผีและก็ปราสาทโดนตวนครับรวมไปถึงช่องตาเท่าเนี่ยทั้งสองฝ่ายไทยเรากับกัมพูชายังตึงกำลังกันอยู่ทั้งคู่ฝ่ายของเขมรเองน่าจะมีการสูญเสียอย่างหนักโดยเฉพาะผู้บัญชาการกองพลของประเทศกัมพูชาเองที่ปรากฏว่าสิ้นชีพไปเป็นที่เรียบร้อยแต่ทางกองทัพเนี่ยยังไม่ได้มีการพิสูจน์ทราบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยเรื่องราวในวงในเนี่ยเขาก็มีการบอกมานะครับว่าน่าจะเรียบร้อยไปแล้วกับพื้นที่ภูผีนายพลที่บัญชาการของฐานทัพเขมรนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีครับที่สังหารนายพลได้ถึงสองคนแล้วสำหรับทหารของไทยเราส่วนอีกพื้นที่หนึ่งครับก็เป็นพื้นที่ด้านหน้าเขาพระวิหารที่ยังคงมีการสู้รบกันอยู่โดยอาวุธหลักของกัมพูชาเองคือการใช้พลซุ่มยิงจากพื้นที่ปราสาทพระวิหารที่มุ่งทำร้ายกำลังพลของเราในขณะที่พื้นที่ภูมะเขือเองฝ่ายเรายังคงควบคุมพื้นที่ตามเส้นปฏิบัติการหนึ่งต่อ ห้าหมื่น เอาไว้ได้เนี่ยแหละครับมันมีความสำคัญมากกับพื้นที่หน้าเขาพระวิหารนะครับเพราะมันยังคงมีการสู้รบกันอยู่เขมรเองเขาไม่อยากเสียตรงนี้ไปเพราะถือว่ามันเป็นจุดยุทธศาสตร์มากๆซึ่งถ้าเกิดเรายึดได้เนี่ยเราจะมีความได้เปรียบในเชิงพื้นที่นะครับเพราะมันอยู่สูงกว่าเขมรอยู่ต่ำกว่า โดยเราเนี่ยอาจจะมองเห็นด่านเขมรเป็นกองพันกองทัพเลยก็ได้แต่ในพื้นที่ตรงนี้กัมพูชาเขาแก้เกมมาเหมือนกันนะครับโดยใช้ผลซุ่มยิงจากปราสาทเขาพระวิหารมุ่งที่จะทำร้ายกำลังพลของเราก็ต้องหลบกันให้ดีนะเพราะมีสไนเปอร์ของเขมรเนี่ยมาประจำการแล้วและก็ยังมีอีกพื้นที่หนึ่งครับเป็นพื้นที่ช่องจอมที่มีการใช้อาวุธยิงสนับสนุนโจมตีบ้านเรือนของประชาชนชาวไทยเราและก็ยังมีพื้นที่ปราสาทตาควายและฝ่ายของเขมรเองมีความพยายามส่งรถถังครับขึ้นมายังพื้นที่ช่องกลางทางทิศตะวันตกของปราสาทตาควายห่างไปสองกิโลถือว่าตรงนี้เนี่ยยังมีความสำคัญอยู่มากเราก็ต้องระดมพลกันเป็นอย่างดีเพื่อรักษาฐานที่มั่นเอาไว้ให้ได้เขมรเนี่ยเขาไม่ทำอะไรครับเขาพยายามส่งรถถังขึ้นมาส่งอาวุธหนักขึ้นมาและมีการยิงมั่วยิงซั่วยิงใส่บ้านเรือนประชาชนชาวไทยเราซึ่งก็ยังมีพื้นที่ปราสาทตาเมือนทมครับทหารของเขมรมีการปรับรูปขบวนเข้าตีทางทิศตะวันออกของปราสาทโดยมีการเข้าตีไทยเราตลอดทั้งวันเลยครับจนฝ่ายไทยเนี่ยก็ต้องถอนตัวจากพื้นที่ทันทีและก็ใช้ปืนใหญ่โจมตีทำให้ฝ่ายของทหารกัมพูชาเนี่ยต้องถอนตัวออกไปในทันทีเหมือนกันเพราะโดนปืนใหญ่ของเราทำลายล้างแต่ถามว่าปราสาทตาเมือนทมเนี่ยพื้นที่นี้มันยังมีความสำคัญไหมมีความสำคัญมากที่สุดเลยไม่อย่างนั้นทหารเขมรเนี่ยเขาต้องถอยร่นกลับไปแล้วนะครับนี่เขาพยายามจะตีคืนจะพยายามเข้าตีอยู่ตลอดและก็มีการปรับรูปขบวนเข้าตีทางฝั่งทิศตะวันออกของปราสาทตลอดทั้งวันด้วยนะครับไม่ใช่เข้าตี สามสี่ ครั้งนะแต่ว่าตลอดทั้งวันมีการยิงกันมีการปะทะกันอยู่ตลอดจนฝ่ายเราเนี่ยต้องถอนตัวออกไปพักหนึ่งเพื่อที่จะใช้ปืนใหญ่ในการโจมตีสุดท้ายเราก็ยังตึงกำลังในพื้นที่ส่วนนี้ได้และฝ่ายของเขมรเองครับยังได้ใช้จรวดไม่ทราบชนิดยิงจากที่ตั้งสนามบินกรุงสำโรงจำนวนสี่นัดทำให้เกิดความเสียหายแก่บ้านเรือนประชาชนชาวไทยเราถึงสองหลังและก็สัตว์เลี้ยงอีกห้าตัวซึ่งการปฏิบัติของฝ่ายไทยเราที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็เป็นการเข้าควบคุมพื้นที่ตามแนวเส้นปฏิบัติการหนึ่งต่อห้าหมื่นบริเวณช่องอานม้าอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีที่เรายึดได้ในช่วงเช้าและกัมพูชาเองครับยังมีความพยายามในการเข้ายึดพื้นที่คืนได้แก่พื้นที่ช่องตาเท่าตรงด้านหน้าเขาพระวิหารและก็ภูมะเขือรวมไปถึงพื้นที่ช่องจองปราสาทตาควายและก็ปราสาทตาเมือนซึ่งการรุกรานดังกล่าวเนี่ยแน่นอนว่ามันสร้างผลกระทบต่อประชาชนตามแนวชายแดนแน่นอนจากการยิงอาวุธที่ไม่มีรูปแบบการรบเลยไม่เป็นไปตามหลักสากลโดยกองทัพบกเองก็บอกว่าภาพรวมของสถานการณ์ตอนนี้ครับยังมีความตึงเครียดสูงและฝ่ายกัมพูชาเองก็อาจจะกำลังเตรียมพร้อมสำหรับปฏิบัติการทางทหารเพื่อสร้างความเสียหายให้กับฝ่ายเรามากที่สุดในช่วงสุดท้ายของการเจรจาโดยปัจจุบันครับก็มีประเทศเป็นตัวกลางเนี่ยหลายประเทศเลยโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาแต่แล้วก็ถูกฮุนมาเน็ตตลบหลังตบหัวจนได้นะครับคือหลอกแบบไปไม่เป็นเลยนะโอ้โหฮุนมาเน็ตไม่ธรรมดานะครับเจ้านี่คุยกันแป๊บๆเนี่ยพอวางสายปั๊บเปลี่ยนสีทันทีซึ่งตอนนี้ถามว่าเรายังมีการเจรจาไหมก็มีรายงานออกมาเหมือนกันนะครับว่าคุณภูมิธรรมเนี่ยกำลังจะไปเจรจากับเขมร โดยมีประธานอาเซียนชาติมาเลเซียเนี่ยเป็นตัวกลางในการเข้าร่วมเจรจา ส่วนการข่าวของฝั่งเขมรเองครับก็เรียกว่าเดือดจัดโดยเฉพาะจากกรณีที่เขมรนั้นเปิดฉากโจมตีไทยเราตั้งแต่วันแรกเลย และหนึ่งในกลยุทธ์ที่เราทำสำเร็จโจมตีกลับโต้กลับสวนเจ็บเนี่ยก็คือการส่งเครื่องบิน เอฟ สิบหก และเครื่องบินกริปเพนออกโจมตี ซึ่งสามารถทำลายเป้าหมายได้สำเร็จทุกครั้งเลยไม่มีผิดพลาด ล่าสุดครับทอมมี่คิมโปรโมเตอร์กุนคแมเองก็ออกมาโพสต์ไม่ทนแล้วพร้อมกับจะให้เงินรางวัลคนที่สอยเครื่องบินรบของไทยได้ ซึ่งจะให้เงินทั้งหมดเนี่ยห้าร้อยเหรียญสหรัฐหรือว่าประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท ถ้าเกิดว่ากองทัพเขมรยิงเครื่องบิน เอฟ สิบหก ของไทยเราตก ก็ติดต่อมาได้ที่ตัวของทอมมี่โปรโมเตอร์กุนคาเมเลย แม่งานนี้ <laughs> มันก็ตลกเกินไปสำหรับการให้รางวัลของเขมรนะครับ ไม่รู้ว่าเขาเอาอะไรคิดนะ คือห้าร้อยเหรียญสหรัฐเนี่ยมันน้อยมาก แต่อาจจะเยอะกับค่าเงินของเขมร แต่ว่า หนึ่งหมื่นหกพัน บาท กับการที่มาสอยเครื่องบิน เอฟ สิบหก ของไทยเราที่ราคาหลายสิบล้านหลายร้อยล้าน มันไม่คุ้มกันเลยนะครับ คนที่ยิงบอกว่าโอ้โห ฉันเอาไปแล้วเนี่ย มันไม่คุ้มแน่นอน เสี่ยงตายด้วย แล้วจะทำเพื่อเงิน หนึ่งหมื่นหกพัน บาท ประกอบกับเขมรก็มีการปล่อยข่าวลวงตลอด ปล่อยข่าวแบบ fake news ตลอดว่าได้มีการยิง เอฟ สิบหก ของไทยเราตก ซึ่งที่ผมไปดูข่าวของเขมรเนี่ยตกไปประมาณห้าครั้งแล้วนะครับ บอกว่าบอกว่าสอย เอฟ สิบหก ของไทยเราร่วง มีมาทั้งหมดเนี่ยห้าครั้งแล้ว แล้วชาวเขมรหลายคนก็เชื่อด้วย แต่พอมาดูแล้วเนี่ยเขมรนั้นก็งงครับว่าเราสอยไป สี่ห้า ลำ ทำไมยังบินมาถล่มเราอย่างต่อเนื่องแบบนี้ ไม่แปลกเลยครับที่ทหารเขมรนั้นต้องดับกันเกลื่อนขนาดนี้ เพราะมีการเชื่อการข่าวที่หลอกลวงเกินไป มันทำให้พวกเขาเนี่ยอยู่ในจุดที่เสี่ยงมากๆ โดยเฉพาะฮุนเซนเองครับที่บัญชาการรบในห้องแอร์พร้อมกับจิกสตาร์บัคเรียกว่าเป็นพ่อของนายกเขมรและก็เป็นผู้บัญชาการกองทัพตัวจริง ออกมาโพสต์ผ่าน Facebook ส่วนตัวว่าชาวกัมพูชาตอนนี้กำลังทุกข์ยากจากการสู้รบ ตัวเขาเองเนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะป่วยหรือว่าพักผ่อน และยังมีการยืนยันว่าไม่มีวิสัยที่จะทอดทิ้งประชาชนต้องต่อสู้ดิ้นรนลำพัง เป็นการโพสต์ที่ชื่นชมตัวเองแบบนี้ก็มีด้วย มาปิดท้ายกับการสรุปเหตุการณ์ตลอดทั้งวันกันบ้างนะครับ ที่มีข่าวสารอะไรกันบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้คุณผู้ชมได้รับชมกัน ตอนนี้ครับทางกองทัพบกนั้นไม่ยืนยันว่า พี เอช แอล ศูนย์สาม เขมรถูกทำลายไปหนึ่งลำ แต่ก็ยอมรับว่าเราพยายามโจมตีพยายามหาจุดที่ตั้งของ พี เอช แอล ศูนย์สาม อยู่ตลอด ซึ่งก็มีอยู่ช่วงหนึ่งครับที่เราพยายามโจมตีแล้วก็มีการติดตามผลแต่มันยังไม่เห็นผลพิสูจน์ทราบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เลยยังไม่ยืนยันว่าจรวด พี เอช แอล ศูนย์สาม ของเขมรนั้นถูกทำลาย แต่ในหน้างานหรือว่านักรบที่เขาติดต่อกันโดยตรงเนี่ยมีการยืนยันออกมานะครับว่าพังไปแล้วหนึ่งลำสำหรับจรวด พี เอช แอล ของเขมร ซึ่งก็ยังต้องรอยืนยันอย่างเป็นทางการ ในแนวหน้าเนี่ยเขาก็ยืนยันออกมานะครับแต่ว่าในส่วนของกองทัพยังไม่มีการประกาศ แต่ก็มีการยอมรับว่า เราได้โจมตีจริงๆแต่ยังพิสูจน์ทราบไม่ได้ก็เลยสันนิษฐานว่าอาจจะถูกทำลายไปแล้วรวมไปถึงเราเนี่ยได้มีการส่งรถถัง วี ที สี่ ออกสนามรบซึ่งเป็นรถถังจีนครับที่มีศักยภาพสูงเหลือเกินและก็ยังจับตามองว่าเขมรจะกล้ายิงจรวดชนิด พี เอช แอล ศูนย์สาม ที่ยิงไกลหนึ่งร้อยสามสิบกิโลเมตรหรือไม่เพราะถ้าเกิดยิงมาครับฝ่ายไทยเราไม่ยอมแน่นอนก็พร้อมตอบโต้ด้วยลูกยาวจาก ดี ที ไอ หนึ่ง จี ซึ่งมีระยะการยิงเนี่ยสามร้อยกิโลเมตรคือยิงยังไงเนี่ยยับเยินแน่นอนสำหรับทหารของเขมรพร้อมกับมีปืนใหญ่เซียซ่าและก็เครื่องบินรบจะเข้าปฏิบัติการเชิงลึกในพื้นที่กัมพูชาทันทีเลยซึ่งเดี๋ยวเรามาไล่เรียงสรุปสั้นๆกับตลอดทั้งวันกันนะครับเริ่มตั้งแต่เช้ามืดตีสี่สามสิบกัมพูชาเปิดฉากยิงโจมตีทหารไทยเราที่ปราสาทตาควายเพื่อที่จะยึดปราสาทคืนหลังจากที่เราควบคุมเอาไว้แล้วในเวลาตีห้าครับในเทือกเขาพนมดงรักเนี่ยก็เริ่มทำการเปิดฉากยิงและเวลา หกนาฬิกาสามสิบครับกระสุนปืนใหญ่ไม่ทราบชนิดตกบริเวณพื้นที่บ้านตาโสตำบลบ้านหลวงจังหวัดสุรินทร์ส่วนเวลา หกนาฬิกาสี่สิบนาทีครับกระสุนปืนใหญ่จากทางฝั่งกัมพูชานั้นก็ตกใส่บ้านเรือนประชาชนไทยเราในจังหวัดสุรินทร์อีกครั้งหนึ่งก็ได้รับความเสียหายเช่นเดียวกันส่วนเวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้าครับมีกระสุนปืนใหญ่ไม่ทราบชนิดนะตกบริเวณพื้นที่บ้านหนองจูบอำเภอพนมดงรักจำนวนสามลูกและก็เวลา เจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีทหารกัมพูชามีการยิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ลงมาในพื้นที่อำเภอช่องจอมจังหวัดสุรินทร์ก็ตกใส่บ้านเรือนประชาชนเสียหายอีกส่วนเวลา แปดนาฬิกาครับทหารไทยก็ยึดพื้นที่ช่องอันมาได้สำเร็จพร้อมกับนำธงชาติไทยนั้นเชิญขึ้นสู่ยอดเสาอีกครั้งหนึ่งเป็นจุดที่สองจุดแรกเนี่ยเป็นตรงพื้นที่ภูมะเขือส่วนเวลา แปดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีมีรายงานออกมาว่าทหารกัมพูชาได้ยิงจรวดหลายลำกล้อง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เข้าใส่ปราสาทตาเมือนธมซึ่งเป็นการทำลายโบราณสถานอย่างรุนแรงกันเลยทีเดียวส่วนเวลา แปดนาฬิกาสามสิบสองครับกัมพูชาก็ระดมยิงอย่างต่อเนื่องหวังที่จะยึดปราสาทตาควายคืนจากไทยและก็ส่งกำลังพลมาหลายกองพันเข้าตีแต่ยังไม่ได้ส่วนเวลา สิบนาฬิกายี่สิบนาทีครับกองทัพบกของเรานำรถถัง วี ดี สี่ ออกปฏิบัติการตัดเส้นทางเติมกำลังของฝ่ายกัมพูชาและก็เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนั้นตำรวจและก็เจ้าหน้าที่ได้เข้าจับกุมสายลับกัมพูชาได้เพิ่มอีกหนึ่งรายที่จังหวัดสุรินทร์โดยพฤติการเนี่ยตะเวนถ่ายภาพสถานที่ต่างๆส่งให้กับทางกัมพูชาและก็เวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบนาทีเนี่ยมีรายงานว่าจรวดหลายลำกล้อง พี เอช ศูนย์สาม ของกัมพูชาถูกทำลายแล้วหนึ่งระบบเหลืออีกเพียงแค่ห้าระบบเท่านั้นรวมไปถึงในช่วงบ่ายเนี่ยก็เป็นการยิงปืนใหญ่ของทหารไทยเราที่ถล่มคาสิโนของเขมรนี่ก็เป็นการอัปเดตล่าสุดเลยแบบยังอุ่นๆนะครับถ้าเกิดอุ่นกว่านี้เนี่ยก็น่าจะเป็นการอัปเดตนาทีต่อนาทีซึ่งผมก็รวบรวมมาให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันแล้วแต่แน่นอนถึงแม้ว่าจะมีการเจรจากันในวันพรุ่งนี้สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ต้องตามติดสถานการณ์กันต่อนะครับอาจจะเป็นฝั่งของเขมรที่ระดมยิงแบบให้เราเสียหายมากที่สุดเพื่อที่เขาเนี่ยจะได้รักษาหน้ารักษาตาเอาไว้ว่าไม่ได้แพ้เราแบบยับเยินซึ่งก็รออัปเดตความคืบหน้ากันต่อเนื่องได้นะครับเดี๋ยวรอบดึกถ้ามีอะไรอัปเดตเนี่ยผมจะมาเล่าให้คุณผู้ชมได้รับชมกันอีกแบบนี้และที่สำคัญครับผมจะพูดทุกคลิปนะต้องส่งกำลังใจแรงใจให้กับแนวหน้าทหารไทยของเราและก็